มาดูอีกหนึ่งความร่วมมือนะคะในการเยียวยาในเรื่องของสถานการณ์โควิดช่วงนี้เนี่ยนะคะ เครือสหพัฒน์ค่ะเขาก็ขานรับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ด้วยการจัดแคมเปญลดราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบคัพทุกรสชาตินะคะ เพื่อที่จะลดค่าครองชีพช่วงโควิด ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรนะคะปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนั้นเป็นโครงการที่กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับภาคเอกชนจัดขึ้นค่ะ เพื่อที่จะลดค่าครองชีพในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด -19 ซึ่งดำเนินการมาเป็นล็อตที่ 2 แล้ว มีสินค้าที่จะเป็นตัวที่ไปเข้าร่วมโครงการ 6 กลุ่มค่ะ สินค้า 3,025 รายการ ลดราคาสูงสุดถึง 68% นะคะ มีผู้ประกอบการร่วมโครงการ 51 ราย ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีมีประชาชนสนใจจำนวนมากค่ะ ซึ่งบมจ.สหพัฒนพิบูลก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ให้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ เข้าร่วมโครงการทั้ง2ล็อตเลย และเนื่องจากสินค้าของสหพัฒน์เนี่ยก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะ จึงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ด้านนายเวทิตโชควัฒนากรรมการผู้อำนวยการบมจ.สหพัฒนพิบูลบอกว่าการระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วประเทศหลายคนรายได้ลดลงสหพัฒน์จึงเข้าร่วมโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนโดยจัดเป็นแคมเปญพิเศษนะครับพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนร่วมกับมาม่าคัพโดยร่วมกับร้านค้าพันธมิตรลดราคาผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าชนิดคัพทุกรสชาติจาก 13 บาทเหลือ 10 บาทตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเพื่อแบ่งเบาภาระให้ประชาชนครับ
ค่ะ นายเวทิตบอกว่ามาม่าถือเป็นสินค้าที่อยู่เคียงข้างคนไทยมายาวนานนะคะ ทุกสถานการณ์ และก็ยอมรับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นเนี่ยถือเป็นภาวะวิกฤตที่กระทบทั้งชีวิตความเป็นอยู่และเศรษฐกิจประเทศ ดังนั้นการลดราคามาม่าคัพจึงเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อีกรูปแบบหนึ่งแหมอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะ ปกติสิ้นเดือนนี้เหมือนสิ้นใจมีมาม่ามาก็ช่วยต่อชีวิตได้นะ
ใช่ครับ